เดินทางมาถึงครั้งที่ 3 แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ อย่าง MTU Ultimate Soccer Camp 2017 นะครับซึ่งน้องๆเยาวชนที่สมัครเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะได้ร่วมฝึกซ้อมร่วมกันกับกุนซืออะคาเดมี่ของสโมสรกิเลนผยองของเรารวมไปถึงได้เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมณกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาสถานที่ที่สโมสรในฟุตบอลไทยลีกของเราหลายต่อหลายสโมสรใช้ในการเก็บตัวรวมไปถึงทีมชาติไทยของเราในทุกๆชุดด้วยนะครับก็ใช้สถานที่แห่งนี้ในการเก็บตัวด้วยนั่นเองนอกจากนั้นน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ50 กว่าคนเนี่ยจะได้มีโอกาสพบปะใกล้ชิดกับพี่ๆนักเตะซูเปอร์สตาร์ของสโมสรกิเลนผยองที่จะเปิดคลินิกให้น้องๆไม่ว่าจะเป็นที่ SCG Stadium รวมไปถึงเดินทางไปแวะทักทายสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆถึงกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมครับช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับกิจกรรม MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ครั้งที่ 3 ก็เกิดขึ้นนะครับครั้งนี้มีน้องๆเยาวชนเข้าร่วมโครงการประมาณสัก 50 คนได้นะครับ โดยกิจกรรมในช่วงเช้านะครับสตาฟโค้ช Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเรานำโดยโค้ชคาร์ลอสนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนที่ถูกสโมสรแอตเลติโกมาดริดส่งตรงมาดูแล Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเรานั่นเองนะครับและพี่ๆทีมงานจาก Academy ของสโมสรกิเลนผยองของเราในแต่ละรุ่นนะครับก็มาช่วยกันดูแลน้องๆในกิจกรรม MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ครั้งที่ 3 ในครั้งนี้อย่าง full team เลยล่ะครับ ก็เป็นสกู๊ปเช็คชื่อของบรรดาผู้ปกครองที่พาน้องๆเข้าร่วมโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับในช่วงเช้านะครับหลังจากที่โค้ชคาร์ลอสได้พูดคุยกับน้องๆเยาวชนทั้ง 50 คนที่จะอยู่ร่วมกันเก็บตัวร่วมกันที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับก็มีการเปิดคลินิกเล็กๆย่อมๆณสนามสิงห์ฟุตบอลปาร์คของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเรานะครับเพื่อให้น้องๆได้วอร์มร่างกายกันก่อนนะครับก่อนที่จะได้พบปะกับพี่ๆนักเตะซูเปอร์สตาร์ชุดใหญ่ของสโมสรกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเป็นพี่เก่งอดิศรพรหมรักนะครับกองหลังทีมชาติไทยและสโมสร SCG Muangthong United เฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับศูนย์หน้าหมายเลข 7 คนใหม่ของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับดาวซัลโวไทยลีกเมื่อฤดูกาล 2014 พี่เล็กพุทธิพงษ์พรหมลีนะครับผู้รักษาประตูของสโมสรกิเลนผยองและ2ดาวรุ่งอย่างพี่ทาโร่ประสานการนะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและพี่โดนัทอนุวัฒน์เพียรแก้วนะครับเยาวชนอายุ 19 ปีที่อยู่ในทีมชุดใหญ่ของสโมสร SCG Muangthong United นะครับก็มาร่วมฝึกสอนน้องๆเยาวชนในครั้งนี้รวมไปถึงให้ศาสตร์เทคนิคส่วนตัวเล็กๆน้อยๆในช่วงการเปิดคลินิกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แหมคุณผู้ชมครับ ระหว่างที่ฝึกซ้อมไปในช่วงเช้านะครับ เมืองทองทีวีของเราเหล่ไปเห็นพี่นุสบาปุณฑกันนะครับ นักแสดงดาราชื่อดังนะครับ แอบพาคุณลูกนะฮะ มาเข้าแคมป์ MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ครั้งที่ 3 ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไหนๆเจอพี่นุสบาแล้วนะครับ เมืองทองทีวีของเราขออนุญาตไปสัมภาษณ์พี่นุสบาสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงการตัดสินใจให้คุณลูกเข้าร่วมโครงการกิจกรรมดีๆ ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในครั้งนี้ครับ
วันนี้ที่แคมป์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราดีใจมากที่เจอพี่นุสบานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้พาคุณลูกมาสมัคร Ultimate Soccer Camp ใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะก็พอดีเป็นน้องคนเล็กอะนะคะคือลูกชายคนเล็กคนโตนี่ก็เขาก็โตแล้วช่วงนี้เรียนหนักก็เลยช่วงนี้ มาบิวคนเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้ว คนที่มีลูกอะนะคะแน่นอนเราก็ให้ความสำคัญสองอย่างคือเรื่องของ academic คือการศึกษาที่โรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของกีฬาแล้วทีนี้ลูกนุชค่อนข้างมีความสนใจทางด้านฟุตบอลนะคะตั้งแต่เด็กๆเพราะอาจจะเห็นพี่ชายเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วก็กลุ่มเพื่อนด้วยอะไรด้วย <coughs> ที่เหมือนกับ คนเล็กเนี่ยคือเด็กเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป พุชหรือบังคับได้นะมันต้องออกมาจากความชอบส่วนตัวเอง อย่างการมาครั้งนี้เนี่ยสารภาพเลยว่าลูกชายคนเล็กเขาเป็นคนขอร้องอ้อนวอน <laughs> ว่าเขาอยากที่จะมาแคมป์ฟุตบอลนี้มากนะคะ เพราะว่าอาจจะเห็นเพื่อนๆเคยมาแล้วก็ <coughs> อาจจะเห็นที่ไหนไม่ทราบนะคะ ก็มาบอกเรา เราก็พยายามไปดู search ดูอ๋อที่นี่เองอะไรอย่างเงี้ยตามที่ลูกชายบอกนะคะเขาก็เพิ่ง10 ขวบนะคะแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของกีฬาประเภทนี้มาสักระยะหนึ่งนะคะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับ SCG เมืองทองนะคะ ก็รู้สึกว่าเตรียมการอะไรได้ดีมากนะคะ แล้วการฝึกซ้อมนี่ก็เพิ่งมานั่งดูนะคะก็รู้สึกว่าเด็กๆเขาก็ มีความกลมเกลียวกันได้เร็วมากนะคะ อาจจะเป็นกีฬาที่ช่วยบอลให้เขาสนิทสนมกันเร็ว แล้วนี่เป็นการเก็บตัวครั้งแรกเลยของลูกเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันที่ไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของเขาก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเขา จะไหวไหมแต่ว่าเมื่อเช้าเขาตื่นแต่เช้า ตื่นเต้น เมื่อคืนรีบนอน รีบทานให้แบบมีความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สบายใจ <chuckles>
ใน 5 วันเนี่ยที่เขาจะต้องไปอยู่ที่แคมป์ SCG ที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่เป็นสถานที่ที่ทีมชาติใช้เก็บตัวด้วยนะครับ คาดหวังแค่ไหนครับพี่นุช
คืออย่างน้อยเขาก็ได้ไปสัมผัสกลิ่นอาย <laughs> ของที่ที่ทีมชาติไทยของเราเคยเก็บตัวอยู่นะคะ ก็ให้เขาได้มีประสบการณ์ นุชก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าต่อไปเขาจะชอบทางด้านนี้จริงจังหรือเปล่า คือเรื่องแบบนี้ เราจะไปบังคับหรือยัดเยียดให้กับเด็กไม่ได้นะคะ เด็กก็จะต้องสัมผัสแล้วก็คิดเองแล้วก็มี passion น่ะมีความชอบที่มาจากข้างในของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีใช่ไหมคะได้ประสบการณ์ด้วยได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้รับการ train นะคะแล้วก็เป็นสโมสรที่แน่นอนมีชื่อเสียงอยู่ในระดับ top อยู่แล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่น
แม่ผู้ปกครองก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ตลอด 4-5 วันที่น้องๆที่อยู่ในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ที่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานั้นนะครับ จะอยู่ภายใต้การดูแลของทีมงาน Staff Coach ผู้ดูแลของบริษัทโคโนแอนเนสนะครับ ซึ่งผ่านการดูแลอีเวนต์ใหญ่ๆ มามากมายแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น Miss Teen Thailand ในทุกๆ ปีนะครับ พี่ๆกลุ่มนี้ก็เป็นคนที่ดูแลน้องๆ Miss Teen นั่นเอง และกิจกรรม MTU Ultimate Soccer Camp ที่ผ่านมาทั้ง 2 ครั้งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ มีน้องๆหลายต่อหลายคนนะครับที่มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ อย่างน้องลีโอนะฮะที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรู้สึกจะสมัครมาถึง 3 ครั้งด้วยกัน นั่นแสดงถึงความประทับใจที่เกิดขึ้นกับการเข้าร่วมโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp กับสโมสร SCG Muangthong United ของเรานั่นเอง ท้ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่เก่งอดิศรพรหมรักกองหลังคนสำคัญของสโมสร SCG Muangthong United และก็ทีมชาติไทยของเรากันครับ
เก่งครับเป็นยังไงบ้างครับกับการมาเปิดคลินิกให้น้องๆในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp ครั้งที่ 3 ในวันนี้
ครับก็รู้สึกว่าดีใจที่เห็นน้องๆมีความตั้งใจแล้วก็ มุ่งมั่น อยากเป็นเหมือนพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับครับ
และที่สำคัญโครงการนี้จะได้มีโอกาสไปอยู่ที่แคมป์กิเลนวัลเล่ที่เขาใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่แบบเหมือนให้น้องๆได้ไปสัมผัสว่า ที่นั่นก็ทีมชาติชุดใหญ่SCG เมืองทองก็ได้เข้าแคมป์ที่นั่นก็ น้องๆก็ได้เหมือนได้ไปสัมผัส ว่าเขาเก็บตัวยังไง เข้าแคมป์ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือใช้ทุกอย่างเหมือนนักเตะทีมชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำน้ำร้อนน้ำเย็น หรือห้องพักบางทีก็เป็นห้องเดียวกับที่เก่งนอน
ใช่ครับ
แล้วน้องๆวันนี้เป็นยังไงบ้างจากที่เราสอนมา feeling ของน้องๆแต่ละคนหรือทักษะพอได้ไหม
ก็ทักษะน้องๆเห็นหลายคนก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกพื้นฐานดีครับแล้วก็เหมือนพยายามฝึกแล้วก็ เหมือนนะเขาก็มาถามว่าทำยังไงให้เก่งอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
น้องๆหลังจากนี้ต้องกลับไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้างในการมารับคลินิกนี้อาจจะอยู่ 5 วันแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นต้องไปทำอะไรเพิ่ม
ก็5วันก็เป็นเวลาที่สั้นไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ก็บอกน้องๆไว้ว่าให้เก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บ เกี่ยว ทุกๆอย่าง แล้วก็ไปฝึกฝนด้วยตัวเอง นั่นแหละ สำคัญที่สุดที่เราต้องไป ฝึกฝนด้วยตัวเองครับ
ครับก็เดี๋ยวเองใน 5 วันนี้ถ้าเกิดพี่ๆ SCG เมืองทองยูไนเต็ดว่างๆก็จะวนไปหาที่กิเลนวัลเล่เนาะ
ครับเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้หรือว่า วันไหนถ้าว่างเดี๋ยว มีโอกาสจะไปมีพี่ๆไปเยี่ยมที่นั่นครับ ไปชมครับ
น้องๆ จะอยู่ร่วมกัน 5 วันเต็มๆ นะครับ ที่แคมป์กิเลวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา สถานที่ที่ทีมชาติไทยของเราใช้ในการเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญๆนะครับ ก็ไปอยู่ที่นู่นก็ขอให้น้องๆ ตั้งอกตั้งใจ เชื่อฟังสตาฟโค้ชเรียนรู้ศาสตร์เทคนิคที่ทางสตาฟโค้ชจะมอบให้ที่กิเลวัลเล่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมากันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคตสำหรับตัวเอง และเร็วๆวันนี้นะฮะน้องๆอาจจะเจอเซอร์ไพรส์นะครับพี่ๆขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะแวะไปหาที่กิเลวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย ก่อนที่จะเสร็จสิ้นโปรแกรมนะครับน้องๆจะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานคร และเข้าชมเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับใน AFC Champions League เมื่อสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะแข่งขันถ้วยใหญ่สุดของเอเชีย อย่าง AFC Champions League จะพบกับทีมอูซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าเกิดสโมสรกิเลนผยองของเราคว้า 3 คะแนนได้ ก็น่าจะเป็นการสร้างความประทับใจให้กับน้องๆทั้ง 50 คน และผู้ปกครองในโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Camp 2017 ครั้งที่ 3 ในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ
มีน้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ กำลังที่ของเรา มีทั้ง ที่สโมสร SCG เมืองทองก็ขอให้น้องตั้งใจแล้วก็
ยิงเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ เสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมือง
ที่ก็บอกนะครับว่า ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่
เมืองทอง ของเรา สนามหญ้าทันเดรงถึงโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง รีเข้าไป ยิงเข้าไปทีมไหนก็ตามไม่ทัน เสียงเชียร์ เสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนผยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนผยองเมืองทองยูไน เต็ด ไปเอาลุยเข้าไปเมืองทอง กิเลนผยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนผยองเมืองทองยูไน เต็ด กิเลนผยองเมืองทองยูไน เต็ด ไปเอาลุยเข้าไปเมืองทอง